เปาจื่อ ยังคิดถึงเรื่องกินอีก พ่อ ฉันคือเปาจื่อ ฉันกลับไปไม่ได้แล้ว ฉันคิดถึงคุณมาก พ่อ พ่อคืออะไร เปาจื่อ เธอเป็นใครกันแน่ จะใส่ยังไงเนี่ย ซูชิผู้สง่างาม แม้แต่เรื่องนี้ยังทำไม่ได้ งั้นเธอหาคน ผู้หญิงมาช่วยฉันใส่หน่อยสิ เมื่อวานคนยังไม่ถูกสอบสวนเสร็จ ยากที่จะรับประกันว่าใครไม่ใช่สายลับ ตอนนี้ ใครก็ไม่สามารถเข้าใกล้เธอได้ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง พ่อ ฉันคือเปาจื่อ ฉันอยากลองดูเธอ ว่าเธอคือซูชิจริงหรือเปล่า เธอทำอะไรอยู่ เธอคือใคร เธอเป็นใครกันแน่ อาลืมไป เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงที่แย่มาก ฉันต้องแกล้งทำเป็น ฟาบะ เธอพูดอะไรอยู่ จำไว้ เธอสำคัญต่อฉัน มาก เธอต้องให้ฉัน ใช้ชีวิตให้ดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่มีคำสั่งจากฉัน ใครก็ห้ามเข้าใกล้เธอ เขาทำไมถึงพูดกับฉัน พูดคำพวกนี้ หรือว่าเขากังวลเรื่องความปลอดภัยของฉัน เป็นไปไม่ได้เลย รู้หรือยัง รู้แล้ว รู้จักเธอได้ยังไง บ้าก่อนแล้วค่อยจริงจัง คนบ้าที่บังคับให้รัก ยังมี ใครก็ตามที่ทรยศข้าต้องตาย ต้องตาย ฉันไป คนบ้าที่บังคับให้รัก ไม่ได้ ต้องรีบหนีเดี๋ยวนี้ ฝ่าบาท คุณหนูสู่ ตามที่ท่านคาดไว้ ได้หนีไปแล้ว เจียงฉา หลางหยาตามไปแล้ว ในเวลาที่จำเป็น จับกลับมาก็พอ ใช่ ข้าจะใช้โอกาสนี้ดู ความสัมพันธ์ของโชคลาภระหว่างเรา แยกกันไปไกลแค่ไหน ถึงจะถือว่าห่างพอสมควร แปลกหนีออกมาได้ง่ายขนาดนี้ ที่แท้เขาส่งคนตามฉัน ฉันจะไม่ได้หนีอีกครั้ง อีกครั้งก็หนีไม่พ้น ถ้าเป็นเช่นนั้น อุ๊ยคุณหนูสู่ คุณนี่นะ ไม่ได้มาเป็นเวลานาน มาดูหน่อย นี่เป็นของใหม่ล่าสุด ของขวัญใหม่ อันนี้อันนี้ ห่อทั้งหมดไว้ เดี๋ยวจะมีคนมาจ่ายเงิน มาจ่ายเงิน อืม ดี อุ๊ยอันนี้ดี ท่านลองดู ใครให้คุณขยับ ใครสอนคุณ ไม่เข้าใจระเบียบเลย คุณเป็นอะไร ยังมีสิทธิ์ซื้อได้ ของพวกนี้ ยังต้องการทั้งหมด เธอเป็นใครกันแน่ คุณหนูหลิว ท่านนี้คือสู่ผู้มีชื่อเสียง ซูฉี ต้องเป็นคนที่ออกมาจากหอพักดอกไม้ ถึงจะเรียกว่าอะไรต่อมีอะไร ซูฉี ท่านนี้คือ ลูกสาวของท่านหลิวจากกระทรวงทหาร คุณหนูเจียวหลาน เมื่อไม่นานมานี้พักฟื้นที่บ้าน เพิ่งกลับมา วันนี้ทั้งสองท่านไม่ตีก็ไม่รู้จักกัน ท่านดูสิ ที่แท้ก็เป็น คนที่มีปัญหาในหัวนี่เอง งั้นอันนี้ฉันไม่เอาแล้ว ฉันบอกเธอ วันนี้เธอไม่เพียงแค่นี้ จะเอาไม่ได้ ที่นี่ทุกอย่างเธอเอาไม่ได้ เพราะคุณหนูคนนี้ยังเลือกไม่เสร็จเลย ถ้าเป็นคนดั้งเดิม แน่นอนว่าจะไม่ปล่อยเธอไป ช่างเถอะ ใครให้เธอไป เธอยังไม่ได้ขอโทษคุณหนู เลยนะ ไกลขนาดนี้ยังเห็นเธอ ถูกคนอื่นรังแก คนของพี่ชายฉันขี้ขลาดแบบนี้เลยเหรอ คนของพี่ชายฉันก็คือคนของฉัน เธอเธอก็กล้ารังแก เธอ เธอในที่สว่าง กล้าทำร้ายคน ยังไม่มีความยุติธรรมอีกเหรอ เธอทำร้ายมือฉันไม่ใช่เหรอ เธอทำร้ายหน้าของเธอก็คือทำร้ายแล้ว เฮ้ พวกคุณยืนอยู่ที่นี่ทำไม เธอไม่เห็นเหรอ ฉันถูกคนรังแกเหรอ ฉันเป็นลูกสาวของเสนาบดีกรมทหารนะ รีบจับพวกเธอมาให้ฉัน ผู้หญิงต่อสู้ผู้ชายมาร่วมสนุก ถ้าอย่างนั้นก็อย่าโกรธที่ฉันไม่สุภาพ จัดการให้ฉัน ต่อยกันเลยต่อยกันเลย ซูฉี หวังเย่ คุณหนูยังอยู่ที่โรงเตี๊ยม รอท่านอยู่ ซูฉี เป็นเธอเหรอ ดีมาก เธอไม่ตายเหรอ เกิดอะไรขึ้น ในหนังสือยังมีคนอยู่ สงสารซูจ๋า ต้องมีเลขกลแน่ รีบหนี ที่แท้ ผู้หญิงคนนี้ถ้าห่างจากข้าโชคลาภของข้าจะควบคุมไม่ได้ ซูฉี ต่อไปนี้เธอห่างจากข้าไม่ได้ ซูฉี เป็นเธอเหรอ ซูฉี เธออยู่ที่ไหน ซูฉี ที่แท้เธอไม่ตาย ดีจริงๆ ฉันรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ เธอกลับมาหาฉันเหรอ เมื่อมาแล้ว ทำไมถึงไม่ยอมออกมาพบฉัน นี่เกิดอะไรขึ้น ฉันรู้ เธอโกรธที่ฉันเล่นละครกับเธอเหรอ แต่ฉันก็มีเหตุผลที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เธอมักจะเข้าใจเรื่องต่างๆเสมอ ต้องเข้าใจของฉันให้ชัดเจน เซี่ยอูจี ในเรื่องนิยาย แต่ไม่ได้พูดถึงซูฉี กับพระเอกคนนี้ มีเรื่องใหญ่แบบนี้อยู่ด้วย ตอนนี้ ฉันอยู่ห่างจากตำแหน่งนั้น เหลือเพียงก้าวสุดท้าย รอให้ฉันได้มันมา สิ่งที่ต้องการ ฉันจะต้องแบ่งปันให้กับโลกนี้ สิ่งที่ดีที่สุด จะได้แบ่งปันกับเธอ ซูฉี เธอเชื่อใจฉันอีกครั้งได้ไหม ดีไหม แค่เธอยินดี กลับมาที่ข้างๆฉัน ทุกอย่างของฉันคือของเธอ ได้ยินเสียงของเขา ดีใจใช่ไหม เลยอยากจะไปกับเขา อยู่กับเขา ใช่ไหม เป็นไปไม่ได้ โชคลาภของข้าฟื้นคืนแล้ว ก็ไม่เคย ไม่สามารถต่อสู้กับเขาได้ โชคชะตาของพระเอกในนิยาย ล้วนแล้วแต่ไม่มีใครเทียบได้ เธอจะไปตายก็ไม่เป็นไร แต่ห้ามดึงฉันไปตายด้วยนะ ความหมายของเธอคือ ข้ายังสู้เขาไม่ได้ เสียงอะไร ซูฉี เป็นเธอใช่ไหม เสร็จสิ้นแล้ว ต้องใช้ท่าไม้ตายแล้ว แรง บังคับ กระแทกกำแพง จุ ลูกคนรวยที่เอาแต่ใจ คนที่ชอบทำเรื่องไม่ดี